สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงในส่วนของระบบเบรกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ สอนวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งน้ำมันเบรกที่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นน้ำมันเบรก Dot 5.1 นะครับ น้ำมันเบรก Dot 5.1 มีข้อดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นวิธีการนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวน้ำมันเบรก Dot 5.1 นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นประแจเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็ ไอตัวสายชุดสายวาล์วทางเดียวนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ มันจะเป็นวาล์วทางเดียวตัวอย่างนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณไม่ถึง100นะครับ หรือ100เดียวนะครับ รวมค่าจัดส่งนะ เพื่อที่จะให้ง่ายแล้วก็ไม่เสียเวลาในการไล่น้ำมันเบรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวน้ำมันเบรก Dot 5.1 กันก่อนนะครับ ซึ่งผมเลือกใช้เป็นตัว Brembo Dot 5.1 นะครับ น้ำมันเบรก Dot 5.1 มันมีดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มาพูดถึงตัวคุณสมบัติของน้ำมันเบรก Dot 5.1 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเดิมทีเนี่ย น้ำมันเบรกที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ จะเป็นประกอบด้วยนะครับ Dot 2นะครับ Dot 3 Dot 4 Dot 5 แล้วก็ Dot 5.1 นะครับ ซึ่งตัว Dot 3 Dot 4 เนี่ยสามารถใช้เป็นตัวที่ใช้ทั่วไปในส่วนของน้ำมัน จักรยานยนต์นะครับ แต่ว่าในส่วนของ ตัว Forza 350 เองนะครับ ก็จะกำหนดขั้นต่ำไว้ที่ Dot 4 นะครับ ซึ่งเป็นข้อตัวที่แนะนำนะครับสำหรับตัวรถมอเตอร์ไซค์ Forza350 นะครับ แต่คราวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Dot 5.1 นะครับ Dot 5.1 มันมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ Dot 5.1 เองเป็นน้ำมันที่มีค่าความหนืดใกล้เคียงกันนะครับกับตัว Dot 4 แต่ว่ามันสามารถใช้ทดแทนกันได้กับ Dot 4 Dot 3 นะครับ แล้วก็ตัวองค์ประกอบของมันเองเนี่ย เป็นองค์ประกอบที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ จึงสามารถใช้ได้ในระบบ ABS นะครับ Dot 5.1 นะครับ แล้วก็สามารถใช้แทน Dot 3 Dot 4 ได้นะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือตัวความสามารถในการทนความร้อนของมันนะครับ จะสูงกว่านะครับ เนื่องจากว่า ตัว Dot 4 เองเนี่ยโดยปกติแล้ว Dot 4 ที่ใช้กันทั่วไปในตัว Forza เนี่ย ก็จะมีจุดเดือดแห้งอยู่ที่ 230 องศานะครับเซลเซียส แล้วก็จุดเดือดเปียกอยู่ที่ 155 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ตัว Dot 5.1 เนี่ย จะมีจุดเดือดไม่ต่ำกว่า 260 องศาเซลเซียสนะครับในจุดเดือดแห้งนะครับ แล้วก็จุดเดือดเปียก ที่ 180 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนผสมหลักๆของมันก็จะเป็นไกลคอลอีเทอร์แล้วก็โบเรตอีสเตอร์นะครับ ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันกับ Dot 4 นะครับ จึงสามารถใช้แทนด้วยกันได้ แต่ตัวถ้าเป็นตัวน้ำมัน Dot 5 เนี่ย มันจะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่สามารถใช้แทนในรถตัวอย่าง Forza ได้นะครับ หรือว่าใช้แทน Dot 4 Dot 3 ได้ เนื่องจากว่าองค์ประกอบของมันเนี่ย Dot 5 เองจะเป็นลักษณะที่แตกต่างออกไปเลยนะครับ ซึ่ง ตัว Dot 5 เองเนี่ย ห้ามใช้นะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแล้วจะไปซื้อ Dot 5 มาใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็น Dot 5.1 นะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่มีระบบเบรก ABS เท่านั้นนะครับ จึงจะใช้ได้นะครับ คราวนี้ถามว่าจุดเดือดที่สูงกว่าตัว Dot 4 เนี่ยมันมีผลดีอย่างไรนะครับจุดเดือดที่สูงกว่า Dot 4 จะมีผลดีกับ ตัวระบบเบรกก็คือ เวลาเราขับขี่ไปนานๆนะครับกรณีที่เราไปเดินทางไกลๆขึ้นทางลาดชันนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วสูงๆเรามีการเบรกบ่อยมากนะครับ เมื่อมีการเบรกบ่อยมากขึ้นความร้อนที่ตัวปั๊มเบรกตัวคาลิปเปอร์เนี่ยมันมีความร้อนสะสมนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าความร้อนตรงบริเวณนี้สูงมาก สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าหากน้ำมันเราเนี่ย มีคุณภาพต่ำนะครับน้ำมันเบรกมีคุณภาพต่ำนะครับสามารถถึงจุดเดือดได้ง่ายนะครับพอจุดเดือดได้ง่ายการเดือดของน้ำมันเบรกภายในเนี่ยจะทำให้เกิดฟองอากาศนะครับหรือไอระเหยอยู่ในตัวคาลิปเปอร์หรืออยู่ในสายเบรกนะครับทำให้เกิดอาการเบรก fade นะครับเบรก fade ก็คือเบรกกดบีบเบรกเข้าไปแล้วเบรกเหมือนจะไม่ทำงานหรือวืดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนเป็น Dot 5.1 เนี่ยมันมีผลดีเนื่องจากว่าจุดเดือดมันค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าตัว Dot 4 นะครับมันจึงเหมาะกับ สายที่เป็นสาย touring สายเดินทางนะครับหรือว่าคนขับรถแข่งสนามแข่งก็ตามนะครับ โดยทั่วไปจะใช้ Dot 5.1 กันนะครับคราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับตัว Dot 5.1 เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาของเบรก fade นะครับหรือเบรกไม่อยู่หรือเบรกแตกนะครับที่บางคนเข้าใจว่าเป็นเบรกแตกอะไรนี่ครับ เราก็ควรมาเปลี่ยนเป็นตัวน้ำมัน Dot 5.1 นะครับเพื่อที่ประสิทธิภาพจะได้ดีขึ้นแต่ ผมแนะนำว่าถ้าหากคุณเปลี่ยนเป็น Dot 5.1 แล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็น Dot 5.1 ตลอดไปเลยนะครับเปลี่ยนไปยาวๆเลยนะครับเปลี่ยนถามว่าระยะเมื่อไหร่ที่ควรจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับจริงๆแล้วเป็นประมาณ 1-2 ปีนะครับแต่โดยหลักๆเนี่ยก็คือถ้ารถไม่ค่อยขับนะครับควรเปลี่ยนทุก1ปีนะครับแต่ถ้ารถขับบ่อยๆก็ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 โลนะครับก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนคงสงสัยว่า จุดเดือดมันมีสองค่าอย่างที่ผมบอกไปว่าจุดเดือด แห้งกับจุดเดือดเปียกเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับจุดเดือดแห้งก็คือเมื่อเวลาเราเปิดขวดน้ำมันมาเนี่ยแบบใหม่ๆแกะกล่องเลยยังไม่ผ่านการใช้งาน ก็คือเราสามารถวัดอุณหภูมิจุดเดือดของมันเนี่ยเขาเรียกว่าจุดเดือดแห้งได้ที่260องศาแต่เมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่ง1ปีแล้วประมาณ1ปีมันก็จะมีน้ำปนอยู่ในระบบนะครับ มีความชื้นไม่ปนในระบบทำให้จุดเดือดที่เราวัดได้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดเดือดเปียกนะครับในระบบ ซึ่งตัว Dot 5.1 อย่างที่ผมบอกไปจุดเดือดแห้งมันจะไม่ต่ำกว่า260องศาจุดเดือดเปียกมันจะไม่ต่ำกว่า180องศาส่วนตัว Dot 4 เองเนี่ยจุดเดือดแห้งจะ230องศา นะครับแล้วก็จุดเดือดเปียกจะอยู่ที่ 155 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งจะได้เห็นได้ว่าจุดเดือดเปียกของทั้งสองตัวเนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับ Dot 5.1 เป็น 180 Dot 4 เป็น 155 นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Dot 4 บางรุ่นบางน้ำมันประเภทนะครับก็มีจุดเดือด เปียกและแห้งใกล้เคียงกับ Dot 5.1 นะครับ แต่ผมมั่นใจได้ว่าในตัวของที่ใส่มากับโรงงานเนี่ยไม่ใช่ตัว เป็น Dot 4 พิเศษแน่นอนนะครับ ดังนั้นจึงต้องการเปลี่ยนเป็น Dot 5.1 นะครับทีคราวนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับว่าจะเปลี่ยนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเริ่มด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับวาล์วทางเดียวนะครับที่ผมบอกไปนะครับ วาล์วทางเดียวเป็นอุปกรณ์ที่ จริงๆไม่ต้องใช้วาล์วทางเดียวก็สามารถไล่น้ำมันได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลานะครับ ไหนๆมันต้องใช้บ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ให้สะดวกเรายิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับผมจึงสั่งวาล์วทางเดียวมานะครับวาล์วทางเดียวลูกศรจะเป็นอย่างนี้นะครับวาล์วทางเดียว เราก็จะใส่ตามลูกศรมันทิศทางลูกศรมันนะครับท่อมี2ขนาดนะครับท่อเล็กกับท่อยาวนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกตัวกิ๊บล็อกนะครับใส่ตัวอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ตัวกิ๊บล็อกเนี่ยบีบได้นะ ใช้จริงๆใช้ครีมบีบ ง่ายกว่าผมขอสอดสายอย่างนี้ก่อนนะ แล้วคุณก็บีบตัวล็อกมานะครับ โอเค แล้วก็ล็อกไว้ ให้แน่นนะครับ คราวนี้นะครับเรามาเริ่มตรงจุดนี้ก่อนเนาะ จุดนี้จะมีวาล์วอยู่นะครับวาล์วไล่น้ำมันนะ ปึ๊บ ผมสาธิตให้ดูทั้งสองเบรกนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าทำเบรกหน้ากันก่อนนะครับ โอเค น้ำมันเบรกมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับคืออย่าให้โดนแฟริ่งหรือสีรถนะครับมันกัดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นควรมีน้ำเปล่าเตรียมเอาไว้นะครับ ผมบอกไว้เลยควรมีน้ำเปล่าเตรียมไว้นะครับ ไม่ต้องใส่กิ๊บแล้ว นี่ อย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ด้านล่างผมจะใช้เป็นขวดน้ำนะครับแทนนะครับ ใส่ไปไว้ก่อนนะครับ ใส่ไปไว้ในขวดน้ำนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับใส่ไว้อย่างนี้นะครับ โอเคขวดน้ำนะ โอเค นะครับคราวนี้เรามาต่อกันด้านบนนะครับ มาถึงด้านบนนะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่จะทำเรื่องน้ำมันเบรกนะครับ สิ่งสำคัญก่อนเราจะจัดการกับน้ำมันเบรกนะครับเราต้องเอาผ้ามารองก่อนนะครับผ้ามารองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้โดนสีรถนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ ล้อมเอาไว้ก่อนนะประมาณนี้นะ อย่าให้โดนสีรถนะครับ เมื่อล้อมเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดฝาออกเลยนะครับ เป็นไขควงสี่แฉกนะครับ เปิดฝาออก ชั้นที่1เป็นฝาเหล็กนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ซีลยางนะครับ ซีลยาง ฟึบออกมานะครับ จริงๆมี3ชั้นเลยนะครับ3ชั้นเลยนะครับ อย่าให้โดนสีรถนะบอกไว้เลย เอาออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเช็ดทำความสะอาดซะให้เรียบร้อย มาดูระดับน้ำมันด้านในนะครับจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นในระดับน้ำมันด้านในนะครับจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ มองเห็นกันไหม ประมาณครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเติมเนี่ยเราเติมกลับไปเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราเติมกลับไปเนี่ยให้เราเติมครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ กลับมาต่อที่ด้านล่างนะครับก็วิธีการก็คือใช้ประแจนะครับบีบ ประแจเบอร์8นะครับไขออกนะครับ เบอร์8นะ ไขออกนะครับ ไขออกแค่นี้นะครับน้ำมันก็จะดันมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ น้ำมันมันก็จะดันมาพร้อมฟองอากาศนะครับ คราวนี้ด้านบนเดี๋ยวเราจะปั๊มเบรกนะครับบีบเบรกไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆน้ำมันเดิมที่เปิดมาก็จะมีฟองอากาศอยู่นะครับ ปล่อยให้ไหลวาล์วทางเดียวนะครับด้านบนผมก็จะบีบเบรกนะครับ นี่นะครับบีบ ระดับน้ำมันก็จะลดลงไปนะครับ สิ่งสำคัญคืออย่าให้น้ำมันด้านบนแห้งนะครับเราต้องดูด้วยนะครับ เราไล่ไปก่อนนะ เมื่อน้ำมันข้างบน ลงไปเยอะแล้วนะครับอย่าให้มันถึงแห้งนะครับเราใส่น้ำมันใหม่นะครับเดี๋ยวเราบีบอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดน้ำมันใหม่ก่อนนะ สังเกตน้ำมันนะครับจะมีสีเหลืองๆนะครับอ่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้น้ำมันยังใหม่อยู่นะแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งสายนะครับ เราก็บีบไปเรื่อยๆนะครับบีบไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเติมนะครับ อย่าให้โดนสีรถนะครับ บีบไปนะครับ ระดับน้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงจุดต่ำแล้วนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับหมดหลุมนะครับ ก็เราก็เติมอีกนะครับ โอเค เช็ดนะครับ แล้วผมก็จะเติมอีกรอบนะครับ ไว้อย่างนี้ไปนะครับ ก็บีบอีกทีนึงนะครับบีบอีกครั้งหนึ่ง บีบค้างเอาไว้นะครับบีบอีกครั้งหนึ่ง น่าจะได้แล้วนะครับ น้ำมันค่อนข้างใสแล้วนะครับจากเดิมนะครับ ผมบีบค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ บีบค้างไว้นะครับแล้วก็ไขปิดนะครับ โอเคไขปิดนะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราไขปิดแล้วนะครับ น้ำมันระดับเดิมนะครับเราดูนะ แล้วก็ใส่ฝาปิด ซีล น้ำมันนะครับ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ก็ปิดซีลน้ำมัน นะ ปิดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับน้ำมันเบรก Dot 5.1 กับ Dot 3.4 นะครับ ใส่ ขันให้แน่นนะครับปิด อย่าให้ วัสดุที่เป็นแฟริ่งหรือชุดสีนะครับ โดนเด็ดขาดนะครับ โดนเด็ดขาดนะครับ เช็ดนะครับ เช็ดนะครับไม่งั้นสีลอกนะครับ อย่าให้โดนเด็ดขาดนะครับ เราบีบแล้วต้องแน่นนะครับ ถ้ามันเข้าแล้วบีบแล้วแน่นมากนะครับเนี่ยครับแน่นมาก นะครับตัวนี้แน่นมากนะ น้ำมันตัวใหม่ ด้านล่างมาก็ ปลดสายนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดก่อนนะแล้วก็เอาน้ำราดนะ ขอเช็ดพวกอุปกรณ์เบรกก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาน้ำราดนะครับเพื่อไม่ให้มันกัดสีนะครับ เอาน้ำเปล่าราดนิดนึงนะครับเพื่อทำความสะอาดนะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามา ดึงปลั๊กวาล์วทางเดียวออกนะครับ เราใช้วิธีการ เอาผ้าเลยนะครับผ้า รองเลยนะครับ ผ้ารองอย่างนี้นะ แล้วก็ดึง ปิดนะครับ บีบนะครับบีบปิดนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดจุก เท่านี้เอง น้ำราดอีกครั้งหนึ่ง โอเค นะครับ เห็นไหมครับว่า อุปกรณ์ตัวนี้ง่ายมากนะครับในการไล่น้ำมันเบรกด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับ ง่ายมากแล้วก็กลับมาดูเบรกนะครับเบรกที่ได้ถึงขั้นตึงมือเลยนะครับแล้วก็ไม่มีฟองอากาศด้านในนะครับ อันนี้คือสีน้ำมันเบรกเดิมนะครับที่ผมเอาออกมาจากขวดนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมีความขุ่นในระดับหนึ่งนะครับเราไล่จนกว่าน้ำมันเบรกที่ไหลเข้ามาในระบบเนี่ยเป็นสีใสนะครับ ตัวที่เข้ามาทางตัว สายออกมาจากตัวปั๊มเบรกนี่นะครับเป็นสีใสนะครับแล้วเราค่อยปิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการไล่ระบบหมดทั้งระบบนะครับ นี่เป็นผมสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมจะทำในส่วนของเบรกหลังให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลย ในส่วนล้อหลังนะครับก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับให้เราถอดตัว ท่อออกก่อนนะครับถอดตัวท่อก็ต้องถอดฟิวส์ตัวออกซิเจนเซนเซอร์ออกก่อนนะครับบีบนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็แกะ ตัวล็อกออก นะครับ ที่ผมเคยทำไปนะครับในคลิปของ ตัวเปลี่ยนคอท่อนะวิธีการเดียวกันนะครับ ตัวล็อกออกแล้วก็สอดสายมา สายกลับออกมา ปึ๊บ นะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์ถอดออกแล้วนะครับคราวนี้เรามาถอดตัว ท่อออกกันนะครับ ท่อจะเป็นบล็อกเบอร์10นะครับ ผมจะใช้เครื่องยิงนะครับยิงง่ายกว่านะครับ เบอร์10เพื่อถอดการ์ดออกก่อนนะครับ เบอร์ 10เพื่อถอดการ์ดออกก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ1ตัวนะ โอเค2ตัวนะครับ คราวนี้เป็นเบอร์12นะครับถอดตัวสายรัดนะครับ ให้หลวมๆนะครับให้คลายหลวมๆนะครับ แล้วก็เบอร์14นะครับ3จุดนะรถผมตัวน็อตตัวนี้มันจะถอดไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวผมจะถอดทั้งตัวขาท่อมาเลยนะครับ เรายังคงใช้เบอร์12นะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ เริ่มต้นคือหาผ้ารองนะครับแล้วก็ ใส่วาล์วทางเดียวนะครับ ตัวล็อกอาจจะเข้าไม่ถึงนะ ไม่เป็นไร แล้วก็พอดีพอดี นะครับเอาผ้ารองไว้ก่อนนะครับตัวล็อก ทำมาไซส์ เล็กไปหน่อยนะครับ คราวนี้เราก็ เริ่มขันนะครับขันไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ นิดนึงโอเค ให้น้ำมันออกนะครับ คราวนี้เรามาเปิดฝาด้านบนนะครับ วิธีการเดิมเลยนะครับ ก่อนจะเปิดหาผ้ารองก่อนนะ งาม มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงมากนะครับน้ำมันเบรก คราวนี้เราก็เปิดนะครับ ฝาพร้อมซีลยาง จะเห็นมีไอน้ำอยู่นะครับละอองน้ำอยู่ข้างนอกเห็นไหม ละอองความชื้นนะ โอเค น้ำมันฝั่งนี้จะเห็นชัดนะครับว่าสีเข้มนะครับ เราก็เริ่มบีบนะครับ บีบค้างไปนะครับ น้ำมันก็จะค่อยๆไหลลงมาด้านหลังนะครับ บีบไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าให้หมดนะครับ อย่าให้ปากตัวท่อนะครับที่เห็นอยู่นะครับตรงกลางนะ แห้งจนไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับ พอถึงระดับต่ำกว่าวงแหวนตรงนี้นะครับเราก็เติมไปใหม่นะครับ เราก็เติมใหม่ๆนะครับ โอเค อย่าให้โดนสีรถเด็ดขาดนะครับเช็ดนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า น้ำมันด้านล่างนะครับจะออก เราก็ ทำการบีบไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปจนกว่าน้ำมันมันจะใสนะครับตอนนี้มันยังไม่ใสนะครับ ไล่น้ำมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะใสแล้วก็ไม่มีฟองอากาศนะครับในระบบ โอเค เมื่อได้ระดับหนึ่งนะครับเราเติมไปอีกรอบนะครับ เช็ดให้ดีนะครับ อย่าให้โดนสีรถนะ ผมบอกไว้เลยนะอย่าให้โดนสีรถนะ เราก็จะเห็นลูกสูบทำงานนะครับตัวเป็นพิสตันนะครับตัว ลูกสูบปั๊มในปั๊มเบรกนะครับทำงานนะครับด้านล่าง นะครับ เมื่อ ด้านล่างเริ่มไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ ทำการบีบเบรกค้างเอาไว้นะครับแล้วก็เราก็ขันปิดเหมือนเดิมนะครับ ระดับน้ำมันที่ใส่ก็จะเป็นระดับเดิมนะครับ ปิ่มๆตัวหลอด ตัววงกลมด้านบนนะ นิดนึง นะครับ หลังจากนั้นก็บีบค้างเอาไว้แล้วก็ ถ้าเกิดจะทำคนเดียวก็เอาอะไรรัดก็ได้นะครับเป็นสายยางรัดก็ได้นะครับ ล็อกไว้ล็อกไว้ ด้านล่างเราก็ทำการขันปิดนะครับ โอเคเรียบร้อย นะครับขันปิดเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ปล่อยเลยครับ ปล่อย ฝาก็ปิดนะครับปิดกลับเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ไล่เบรกดูนะครับลองเบรกดูนะครับเบรกจะแข็งขึ้นแล้วนะครับ นี่แน่นเลยนะครับเบรกแข็งแล้วนะครับ โอเค น้ำมันใหม่ก็จะใส่ขึ้นนะครับแล้วก็ไหลลงมารวมกับน้ำมันเก่าบางส่วนนะครับซึ่งน้ำมันเก่าก็เท่าที่เห็นนะครับ สภาพนี้นะครับประมาณ1ปีนะ รถประมาณ1ปีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ประมาณ1ปี วิธีการก็เราก็เช็ดนะครับ ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าราดนะครับ ปลั๊กตัวนี้ ให้เราดึงและบีบ นะครับ บีบอย่างนี้นะแล้วก็เอาสาย ใส่ไปในหัวในขวดก่อน นะ เพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ เปลี่ยนน้ำมันเบรก นะครับ ไล่วิธีง่ายๆด้วยอุปกรณ์ตัวที่เป็นระบบ วาล์วทางเดียวนะครับ แล้วก็ประกอบตัวท่อกลับไปนะครับ โอเคครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชมไปนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ ส่วนวิธีการไล่น้ำมันเบรกด้วยอุปกรณ์ที่เป็นตัวปั๊มวาล์วทางเดียวนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับและทุกคนสามารถนำไปทำตามเองได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งร้านนะครับเพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันเบรกจากเดิมนะครับเป็นอาจจะใช้น้ำมันเบรก .4 เหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือจะเป็น .5.1 อย่างที่ผมใช้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นในการ เดินทางไกลๆนะครับเพื่อไม่ให้เบรกมันเฟดนะครับ สำหรับน้ำมันเบรกที่ได้นะครับก็จะเห็นตามสภาพนะครับนี่คือน้ำมันเบรกที่ผ่านระยะเวลามาประมาณ1ปีนะครับหรือครบรอบมันนะครับ เราก็ควรถ่ายเปลี่ยนถ่ายนะครับ สำหรับใครที่จะไปทำตามก็ลองไปหาซื้ออุปกรณ์ตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์และวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ